โลกสดใสสวยงาม บ้านระเบิดทุกวัน เอ้ยไม่ใช่ พูดผิด เอ้ยเออว่าแต่คุณเติ้ลหายไปไหนวะเนี่ยเอ้ยคุณเติ้ล คุณเติ้ลคุณเติ้ลไหนไปไหนวะมองอ่านมาเออ เดี๋ยว นี่ คุณเติ้ลมาหยุด อะไรอะไรไปเถอะครับไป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 ตอนนี้เราเจอคุณเติ้ลแล้วฮะ จ้ะอ่ะ กดไปกันฮะ โอเค open the door กันเลย เฮ้ย ตรงนี้เหมือนกูคุ้นๆเหมือนกูเคยดูคลิปพี่เอก ขบปากก่อนเลย ฮะ
เวอร์ทาแลนด์มาแล้วเวอร์ทาแลนด์มาแล้ว
อุทแลนด์มา
เรามีลูกซองเราบ่วงเลย
เอ้ย เอ็กเปิด ไอตัวเอ็กเปิด
Reload reload ฝากยิงหน่อย
โอ้ยโดนยิงด้านหลัง
ตรงนี้มีกระสุนเยอะโอเค ไปเก็บกระสุนแวะเก็บกระสุนแป๊บ
เฮ้ยเราตั้งป้อมอยู่ในนั้นเลยดีกว่าไหม
ตั้งป้องอย่างนั้นก็ตายสิครับ
โอ้ยเชียววอเตอร์แลนด์ก็มาข้างใน
Reload reload เออไม่ได้นานหลายวันเลยเนี่ยหรือแบบฝีมือกากลงแต่แบบ
โอ้ยโอ้ย
ไม่ได้หลายวันนี่มันจะเป็นอย่างนี้นี่เองเราควรเล่น Sniper Elite ทุกวันนะครับ
ใช่ฮะ มาแล้ว เอ็กเปิดมาแล้ว
ไหน World Talent มาอีกแล้ว Fire in the hole in the land
ตูม ขว้างระเบิดเสร็จไปหนึ่งตัว
ที่เดี๋ยวผมคิวหมด
ไปแล้ววิ่งหนีก่อนฮะเพื่อความอยู่รอด รอดไปเลยจอร์ด
ให้ยิงอยู่คนเดียวเนาะ โนโมเวอร์ทาแลนอะไรมาหมดรีกูล่าก็มา
Zombies
รีกูล่าเวิร์บเลย
โอ้ยเชี่ยวโอ้ตาตูตาตัวเธอมาโคกากาคือ
มันจะนาซี Zombies เกินไปแล้วนะ ชิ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 
อ๋อเอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายฉันยังไม่ตาย โอ
ฉันกำลังขอร้องเอ้ยอย่าเพิ่งช่วยอย่าเพิ่งมาช่วย
้กูยังรอดอยู่ กูยังรอดอยู่ คว้าระเบิดไปแล้ว
เออเออ please help me เอาตัวรอดช่วยตัวเองไปก่อน
มาเยอะจังวะ
เอ้ยมาวิแล้วปิดเอา
ไปช่วยแล้ว โอ้เต้นวิ่งหนีไป
เย่หายบิดเอาแล้ว
เต้นคว้าระเบิดใส่เร็ว คว้าระเบิดใส่กูเร็ว
รีโหลดลูกซองแบบ
เออเออ
The day after tomorrow
เออ เออ
low
โอ้
low The day after tomorrow low
เร็วดิไอตัวเนี้ยก่อนเร็ว
low
เร็วเดี๋ยวช่วยเร็ว27 วิ 26 วิไอ้บ้า โอ้ยรอดตายได้ไงวะ เร็วดิ9โอ้ยรอดได้ไงวะ
อืม ฉันกำลังขอร้อง
อ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งพลังเก่า เอาหน้าเข้าไปใส่ เอามือสองข้างขึ้นจับ
ดูนะทำงี้ได้เปล่าเจนนี่ทำงี้ได้เปล่ามาดูนะ
อะไร
ทำงี้ได้เปล่าทำงี้ได้เปล่า
โอ้กากาก ไงวะ นั่นไงเห็นไหม เอ้ย สาวตัวเธอยังเล็กยังห่วงใหญ่ใหญ่อ้าวใครยิงวะเนี่ย
มีคนเดียวจะให้ใครยิง
รถถังรัสเซีย
รอ exclusive
รถถังรัสเซีย ถังรัสเซียก็มันมีดาวขึ้น
รู้ได้ไง
อันนี้รถถังเยอรมันแน่นอนหัวเหลี่ยมๆแบบนี้คนรถถังเยอรมันนั่นไงใช่ด้วย
มี
เยอรมันจะเป็นรูปอย่างนี้นะครับจำไว้ส่วนรัสเซียจะเป็นดาว
โอ้โห มันจะห่วงเรื่องรถถังอะไรมากเร็ว จะห่วงรถถังอะไรมากเร็ว
เอ๊ะโคตรถีมาอีกแล้ว
เจนเจ Zombies Reload reload
อ่าฮะ <coughs> โอ้โหโอ้เวลาโดนกัดต้องไอนะ ใครก็มาเล่น No More Room in Hell
ใครวะ
ไอ้ฟานตรงฟานติดอะไรน่ะโอ้ช่างเขาเถอะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เอ้ย
มีกระสุนห้องนี้มีกระสุนแย่ มีกระสุนลูกซองกระสุนลูกซอง
โอ้ย
อ๋อไม่มีมีแต่ทิปไม้อะไรก็ไม่รู้
Tripwire Interactive
เอ้ย YouTube ว่าเขาสงวนลิขสิทธิ์นะเวลาถ่ายคลิปอย่าพูดถึงบริษัทอื่นไม่งั้นโดนฟ้องเป็นพันล้านเลยนะ
โอ้ โอ้ยเชี่ย นั่นเราไม้หวายนะฮะไม้หวาย Interactive รู้จักไหมไม้หวาย Interactive อะโค้งอะดิมึง เอ้ย
ทิปไวเทเลซีฟ
เอ้ย
Ubisoft Origin
มึงบอกห้ามพูดไอ้สัตว์มึงจ่ายคนเดียวแล้วกูไม่จ่าย
ไม่ใช่มันออกกฎที่18เดี๋ยวมันก็ออกกฎแต่ตอนนี้มันยังไม่ออกพูดได้พูดได้
เอาแล้วมาบอกกูทำไมเนี่ย
ก็แค่เตือนๆไว้ก่อน
เอ้ย
หาไปดูซะบ้างข่าวสาร YouTube
ทุย เดี๋ยว YouTube ก็แจ้งฟ้องมึงหรอก
เอาจริง
เชียร์ส้นตีนเลย ยิงตายมึงอะยิงตายยิงตาย
มันต้องให้เจ้าของค่ายแจ้งฟ้องก่อนมันถึงจะนี่
ไม่ ยิงแม่งเลยยิงแม่ง ต้นหันหลังชนกันดิ ขว้างระเบิดไปแล้ว
เมื่อไหร่คุณฟอร์ดเขาจะมา cast เกมอินดี้ผมดูสักทีอยากดู
เกมบ้านนอก รู้ไหมอินดี้แปลว่าบ้านนอกฮะ
แล้วผมจะทำหน้าที่ cast เกม ดูแล้วเดี๋ยวผมจะทำการ cast เกม ผมจะทำการ cast เกมเพื่อเลือกทุกคนดูเองครับ
ป่ายหัก ต้นต้องแคสเอาลาด
เขา cast เฉพาะเวลาอยู่คนเดียว
เอาลาด
เดี๋ยวผมจะ cast เฉพาะเวลาอยู่คนเดียวนะเดี๋ยวแบบ
นี่เติ้ลเขา
ตกใจกรีดบ้านแตกอะไรประมาณนั้น
เก่งเติ้ลเขาเก่งมากเลยนะเวลาเขาเล่นเนี่ยเขาจะเล่นแบบเข้าเกมอะเข้าเกมอะแล้วเล่นได้1 นาทีออกเกมเลยอะ พูดจริงไอ้ไม่ใช่รอเล่น
อืมใช่อันนั้นทุยอันนั้นมันเมื่อก่อน
เรื่อง เติ้ลนี้มีกระสุนลูกซอง เติ้ลในนี้มีกระสุนลูกซอง
ไหนอะ
มาดิ
ไหน
เนี่ยบนโต๊ะ
โอเค ทำงี้ได้เปล่า
โอ้ใครๆก็ทำได้โถ ทำไงวะเอาทางนี้นี่ เกือบจำไม่ได้แล้ว
เออทำงี้ได้เปล่า
ทำได้ ทำได้
แล้วทำเงี้ยแล้วทำเงี้ย
ทำได้ free running ฮะ ทำได้
แบบนอนปุ๊บยืนขึ้นมาได้เลยนะ อย่างเงี้ย
อ่ะ
ทำไม่ได้
นี่เป็นไง เมื่อไหร่จะได้ไปวะเนี่ย รูทของ
ทีนี้เราอยากรู้มากไอ้นี่ยิงแล้วเป็นไงอ่ะ
แล้วก็ไปเนี้ย ไม่จะทบสถาน
มัน รู้ของเล่น
เอ้าเล่น No More Room Hotel แล้ว
ไม่มีทอง
ไปเถอะครับเดี๋ยวคลิปยาว
ปะ
ถึง safe zone ให้ได้ก่อนตอนนี้
มันไม่ใช่วอซีนะ
เฮ้ย พร้อมยัง
ศัตรูมาเร็วๆเดี๋ยวคุ้มกันให้เร็ว
อ่ะ เอ้ายิงอะไรอ่ะ ยิงอะไรอ่ะ
ศัตรูมาศัตรูมา
จะบ้าตายกับมึงไปดีกว่า
เฮ้ยปิด safe house ปิด safe house
เฮ้ย เฮ้ยจะได้จบ part แล้วจะได้จบ part แล้วนะ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ